นี้เนี่ย
ฮะเรื่องนี้ตำรวจว่ายังไงฮะครับ
ตำรวจนะคะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันนะคะว่าไอซ์ที่พบในรถตู้เนี่ยไม่ใช่ของตำรวจสน.บุคโลนะคะแล้วก็ยังได้พูดถึงเรื่องของการชุมนุมที่ราชประสงค์วันนี้ด้วยนะคะหากพบทำผิดเนี่ยก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีเรื่องนี้พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงค่ะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ระบุถึงการเตรียมความพร้อมนะคะกับการชุมนุมในวันนี้ที่แยกราชประสงค์ท่านบอกว่ามีการเตรียมความพร้อมสูงสุดนะคะเพื่อที่จะดูแลประชาชนผู้ป่วยและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมส่วนผู้ที่จะชุมนุมวันนี้เนี่ยขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมแต่หากมีการกระทำผิดหรือมีการทำลายทรัพย์สินของทางราชการตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะคะส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันนะคะกับกรณีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเมื่อวานนี้ที่รอบพื้นที่รัฐสภามีผู้บังคับบัญชาดูแลสั่งการตลอดเวลาค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายและหลักสากลยืนยันว่าไม่มีการใช้กระสุนยางนะคะและก็รวมถึงกระสุนจริงในการชุมนุมเมื่อวานนี้ไม่มีการใช้อย่างแน่นอนขณะที่กรณีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมสองฝ่ายที่แยกเกียรติกายตำรวจยอมรับว่ากำลังตำรวจเนี่ยมีไม่พอค่ะที่จะนำไปควบคุมระงับเหตุแล้วก็ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ในระยะรัศมีรับผิดชอบและไม่ใช่พื้นที่สำคัญนะคะส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพนะคะและคลิปนะคะแล้วก็มีการบรรยายด้วยว่าพบยาไอซ์และอุปกรณ์ภายในรถตู้ของตำรวจสน.บุคโลเบื้องต้นนะคะก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ็ดนายที่โดยสารมากับรถตู้คันดังกล่าวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะคะทั้งทางวิทยาศาสตร์และทางกายภาพผลระบุว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะคะส่วนยาเสพติดจะเป็นของใครนั้นเนี่ยขณะนี้ก็สั่งการให้ตำรวจสน.บางโพรับเรื่องไปตรวจสอบตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วค่ะ
อันนี้คือเราไม่ทราบนะฮะตำรวจก็ระบุว่าไม่ทราบนะเพราะว่าไปตรวจตำรวจที่เจ็ดนายแล้วที่โดยสารมากับรถตู้คันนี้แล้วเนี่ยก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางการแพทย์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนจะเป็นของใครเนี่ยตอนนี้จะต้องไปสอบสวนกันต่อก็เป็นเรื่องของกฎหมายวรรคหนึ่งที่ท่านพลตำรวจตรีปิยะบอกเนี่ยก็คือปฏิบัติการเมื่อวานนี้รอบพื้นที่รัฐสภาเนี่ยนะครับมีผู้บังคับบัญชาดูแลแล้วก็สั่งการอยู่ตลอดเวลาซึ่งท่านก็ยืนยันนะครับว่าทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็เป็นไปตามหลักสากลด้วย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ท่านย้ำออกมาก็คือยืนยันว่าไม่มีการใช้กระสุนยาง
อืม
รวมถึงการใช้กระสุนจริงในการชุมนุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตามการรายงานของจำนวนผู้บาดเจ็บนะฮะปรากฏว่าเนี่ยนะครับที่มีการสรุปรายงานผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บจากอาการป่วยเป็นประชาชนสี่คนมีแก๊สน้ำตาเจ้าหน้าที่หนึ่งประชาชนสามสิบเอ็ดบาดเจ็บอื่นๆประชาชนสิบสาม
อืม
แต่มีเรื่องราวของการถูกยิงนะฮะ
ค่ะ
ถูกยิงจากร่องรอยกระสุนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่หนึ่งราย
อืม
และประชาชนห้าราย
ค่ะ
ตรงนี้แหละก็เลยกลายไปที่สงสัยน้องแอน
อืม
ว่าอ้าวแล้วกระสุนมาจากไหน
ค่ะ
แล้วกระสุน มาได้ยังไงนะฮะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็มีการลงพื้นที่ครับของตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานหรือว่าพอถอลงพื้นที่เป็นครั้งที่สองเพื่อตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุบริเวณรอบประธานรัฐสภาบนสะพานลอยแยกเกียรติกายถนนทหารพบหัวกระสุนหนึ่งนัดนะครับตกอยู่ริมฟุตบาทหน้าพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานตรงข้ามวัดใหม่ทองเสนก่อนจะถึงแยกเกียรติกายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พอถอก็ได้เก็บไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นอาวุธปืนชนิดไหนแล้วก็จะนำไปตรวจสอบวิถีกระสุนนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบว่ารั้วสังกะสีฝั่งของกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้สื่อก็เก็บภาพได้นะ
ค่ะ
ว่ารั้วสังกะสีเนี่ยมีรูคล้ายกับกระสุนปืนนะครับ ช่องลวดสลิงโยงสายไฟต้นไม้ก็มีร่องรอยรูกระสุนอีกหลายจุดเหมือนกันตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่สงสัยว่าอ้าวแล้ว กระสุนเนี่ยมาจากตรงไหนกันแน่นะครับ
อืม
ซึ่งมีรายงานนะครับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.เตาปูนครับได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ทหารประจำกองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ ว่าได้ตรวจพบนะฮะ บุคคลเป็นเพศชายอายุสามสิบห้าปี
ค่ะ
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายกสิดิตลีลามุกตานันนะครับ
อืม
ตรวจสอบพบด้วยพร้อมด้วยอาวุธปืนสั้น แบบลูกโม่
ค่ะ
ขนาดจุดสามห้าเจ็ดน้องแอน
อืม
พร้อมกับเครื่องกระสุนปืนจำนวนสิบนัดครับนี่ตรวจสอบพบนะครับก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปสอบปากคำนายกสิดิตคนนี้เนี่ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนายกสิดิตให้การว่าตนเองได้ออกมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มปกป้องสถาบัน ก็คือกลุ่มใส่เสื้อสีเหลืองนะ
ค่ะ
โดยได้นำอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนดังกล่าวมาด้วย
อืม
อันนี้ยอมรับนะครับแต่ยอมรับว่าที่เอามาเนี่ยเอามาเพื่อป้องกันตัวนะครับ ต่อมาเมื่อเห็นว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นระหว่างมวลชนสองกลุ่ม เราก็จะเห็นภาพข่าวเมื่อวานนี้สักช่วงเย็นๆ
อืม
สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยก็มีการปะทะกันระหว่างมวลชนสองกลุ่มกันเกิดขึ้น คุณกสิดิตบอกว่าเกรงว่าจะเกิดเหตุกับตนนะครับก็เลยนำเอาปืนและเครื่องกระสุนปืนที่พกมาดังกล่าวเนี่ยนะฮะเป็นอาวุธปืนสั้นแบบลูกโม่ขนาดจุดสามห้าเจ็ดเนี่ยไปซ่อนไว้นะฮะอันนี้จากปากคำของนายกสิดิตนะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าไม่ได้ยิงนะเอาไปซ่อนไว้
อืม
ที่บริเวณรั้วหน้าวัดใหม่ทองเสนนะครับถนนทหารจากนั้นตนก็ได้หลบหนีเหตุปะทะเข้าไปบริเวณแฟลตทหารหลังจากเหตุการณ์สงบลงก็เลยกลับไปจะไปเอาปืน
ค่ะ
ปรากฏว่านะครับไปบริเวณที่ซุกซ่อนอาวุธปืนไว้ก็ไม่พบเจออาวุธปืนแล้ว
อืม
นะฮะต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปนะฮะเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งสังเกตการอยู่บริเวณจุดดังกล่าวเนี่ยก็ได้เข้ามาสอบถามพร้อมกับเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมาร่วมตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตรวจพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายกสิดิตซุกซ่อนไว้จึงได้ตรวจยึดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจับกุมตัวในข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรส่งพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ
ทีนี้
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับน้องแอนที่มีการรายงานของสื่อเนี่ยจะได้ยินเสียงคล้ายๆลักษณะของเสียงปืน
ค่ะ
นะฮะราวๆประมาณช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา
อืม
เป็นช่วงดึกหน่อย
ค่ะ
ช่วงค่ำหน่อยนะฮะแล้วก็ปรากฏมีผู้บาดเจ็บขึ้นมาดังกล่าวแล้วก็ตามที่มีการส่งนะฮะจำนวนผู้บาดเจ็บมาเนี่ยก็มีผู้บาดเจ็บจากการถูกยิงเนี่ยเป็นประชาชนห้ารายด้วยกัน
อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ถูกยิงด้วยหนึ่งรายเนี่ยนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นกระสุนชนิดไหน
อืม
เป็นจากอาวุธปืนชนิดไหนจากใคร
ค่ะ
ใครเป็นคนยิงนะฮะแล้วก็มาจากฟากฝั่งของใครกันแน่ซึ่งอันนี้แหละครับท่านผู้ชมต้องรอสวดตรวจสอบทราบนะฮะแล้วก็ต้องรอพิสูจน์กันว่าเอ๊ะกระสุนที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากฟากฝั่งไหนแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มีผู้บาดเจ็บจากการถูกยิงนั่นแสดงว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นครับ
อ่า มีการพกพาอาวุธเข้าไปด้วยนะคะ ล่าสุดมีรายงานในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาบอกว่าจะนำสิ่งปฏิกูลนะคะ
อ้าว
นำรถดูดซ่วมเข้าไปในพื้นที่ด้วย
วันนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห
อ่า มีรายงานเข้ามาล่าสุดนะคะ ก็ต้องดูว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะเตรียมรับมือกันอย่างไรนะคะ อ่า แล้วก็ยังมีความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของความเสียหายยานพาหนะของตำรวจจากเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวานนี้
เออ คือเมื่อวานที่ผมเห็นภาพแล้วนะฮะเห็นทั้งภาพเคลื่อนไหวที่มีการไลฟ์สดรายงานสดอยู่เนี่ย
อ่า ค่ะ
แล้วก็เห็นภาพนิ่ง
อ่า
ปรากฏว่าเละเลยนะฮะ
ค่ะ
ทั้งยางทั้งรถแล้วก็สภาพรอบคันเนี่ยดูไม่ได้เลยน้องแอน
ใช
ทั้งฉีดสีทั้งไปเขียนข้อความ
่ อืม
ละเลงใส่เต็มที่เลย
ใช่ค่ะ